ซื้อ Mac ตอนนี้เลยดีไหม หรือว่าได้ยินข่าวว่า Apple เนี่ยจะออก Mac ที่เป็นชิปของตัวเองเนี่ยเลือกยังไงดี เดี๋ยวนี้อาตี๋รีวิวมาเล่าให้ฟังครับ หลายคนนะครับก็อาจจะค่อนข้างกังวลในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากมีช่วง Back to School ด้วยนะครับผมและก็เป็นช่วงที่ Apple เนี่ยแถมหูฟัง AirPods นะครับผมซื้อ Mac แถม AirPods ซื้อ iPad แถม AirPods นะครับซื้อ iMac แถม AirPods ประเด็นคืออยู่ที่ Mac ตรงนี้เนี่ยนะครับได้ยินข่าวว่างานเปิดตัว WWDC ตรงนี้เนี่ยในปี 2020 เนี่ย Apple เขาจะออกชิปใหม่นะแล้วชิปตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นชิปของ Apple เองเนี่ยเราจะซื้อตอนนี้เลยดีหรือเปล่าหรือว่าไปรอชิปตอนที่มันเป็นของ Apple เลยนะครับผมซึ่งชิปตอนนี้มันแตกต่างกับชิปของ Apple อะไรยังไงดี เดี๋ยววันนี้นะครับไม่ต้องกังวลตี๋โอเล่าให้ฟังว่ามันอะไรแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมรวมไปถึงว่ามีหลักคิดยังไง แล้วก็ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มอะไรยังไงบ้างนะครับผมฟังคลิปนี้น่าจะได้ไอเดียแน่นอนนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับผมตี๋โออยากรู้นะครับว่าในความคิดของเพื่อนๆทุกคนเนี่ย Mac กับ iPad เพื่อนๆ ชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับผมคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงแล้วกันนะครับตี๋โอรออ่านคอมเมนต์อยู่นะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องสำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับผมประกอบการตัดสินใจเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเลือกได้อย่างถูกต้องมากที่สุดนะครับผมตี๋โอขอเริ่มจากการที่เล่าพงศาวดารนะครับกาลละครั้งหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ จริงๆก็เมื่อนานมาแล้วนะครับผมก่อนที่ Mac เนี่ยจะมาเป็นอย่างปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีชื่อเรียกว่า Apple One Apple II กันมาก่อนนะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ การใช้ชิปของเมื่อก่อนเนี่ย Apple เนี่ยจะใช้ชิปที่เป็นของ Motorola นะครับผม การเปลี่ยนผ่านในรอบของตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาจาก Motorola นะครับมาใช้ชิปที่ชื่อว่า PowerPC มาก่อนนะครับซึ่ง PowerPC เนี่ยเป็นการรวมตัวฝั่งของที่ไม่ใช่ Intel กับ Windows นะครับช่วงนั้นเขาเรียกว่า Wintel นะคือ Windows กับ Intel นะครับเขาจับมือกันแล้วก็ผลิต product ร่วมกันนะครับทำให้เกิดแบบ กำลังกับศักยภาพที่แข็งแกร่งมากนะครับโอ้โหคนใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมันเลยเกิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขารวมตัวกันเพื่อไม่ให้ Windows กับฝั่ง Intel เนี่ยแข็งแกร่งเกินไปนะครับผมนี่ก็เป็นเกมธุรกิจเนาะก็ Apple ก็ไปอยู่ในฝั่งของ PowerPC ด้วยนะครับใช้ชิปของ PowerPC เพื่อที่จะมาคานอำนาจของฝั่ง Wintel ก็ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับจนถึงมิถุนาปี 2005 นะครับผมทาง Apple เนี่ยเขาก็ประกาศนะครับผมย้ายมานะครับมาอยู่ในฝั่งของ Intel ด้วยเหมือนกันนะครับเหตุผลที่เปลี่ยนก็เพราะอะไรนะครับเพราะว่าในฝั่งของ PowerPC นะครับผมเป็นชิปที่กินพลังงานค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีความร้อนที่ค่อนข้างสูง Apple เนี่ยเขาเลือกที่จะโฟกัสมาที่ในฝั่งของโน้ตบุ๊กมากกว่านะครับในฝั่งของแล็ปท็อปที่พกติดตัวไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าณเวลานั้นในปี 2000 ก่อนปี 2005 นะครับ คอมพิวเตอร์ยังเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะซะส่วนใหญ่นะครับผมการที่แต่ละคนมีโน้ตบุ๊กเนี่ยยังเห็นได้น้อยนะครับผมยังไม่ได้เป็นจำนวนที่แพร่หลายอย่างปัจจุบันนะครับ Apple มองเห็นตรงนี้เนี่ยแล้วก็โฟกัสมาในส่วนของแล็ปท็อปและ Apple ก็ไปคุยกับ PowerPC แต่ว่า PowerPC นะครับก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ในฝั่งของแล็ปท็อปมากเท่าไหร่นะครับผมก็กลายเป็นว่า Apple ก็ย้ายจาก PowerPC นะครับไปสู่ของฝั่ง Intel นะครับผมซึ่ง Intel เนี่ยจะกินพลังงานน้อยกว่านะครับผมแต่ให้ศักยภาพที่ค่อนข้างโอเคนะครับซึ่งการตัดสินใจของ Apple ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่ารายได้หลักๆนะครับผมจากวันนั้นนะครับถึงวันนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ที่ขายได้ของ Apple นะครับก็จะเป็นในฝั่งของ macbook ซะส่วนใหญ่นะครับจะมียอดขายที่จำนวนเยอะกว่าในฝั่งของตัวแบบคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอย่างเช่น iMac หรือว่า Mac Pro นะครับและก็จากการที่ย้ายมาในครั้งนั้นนะครับทำให้ Apple เนี่ยเปลี่ยนชื่อคอมพิวเตอร์ของตัวเองไปในหลายรุ่นเลยนะครับอย่างเช่นนะครับ PowerBook ก็กลายเป็น macbook Pro นะครับผม iBook นะครับก็กลายเป็น macbook นะครับ Power Mac นะครับก็กลายเป็น Mac Pro นะครับผมตรงนี้ก็เปลี่ยนมารอบที่ 2 นะครับผมจนมาถึงปัจจุบันนะครับในงาน WWDC 20 นะครับผม Apple ประกาศนะครับว่าจะย้ายจาก Intel นะครับมาใช้ชิปของ Apple Silicon นะครับผมอันนี้ Apple พูดว่า Apple Silicon นะครับ Apple Silicon เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือชิปตระกูล A นั่นแหละครับชิปตระกูล A ทั้งหลายที่อยู่ใน iPhone iPad iPod ต่างๆนะครับผม Apple เขาพูดว่าเหตุผลสำคัญที่เขาย้ายมานะครับอย่างแรกเลยนะครับเนื่องจาก ตัว Apple เนี่ยมีความช่ำชองมากๆนะครับในการผลิตชิปต่างๆซึ่งผลิตมาแล้วเป็น10รุ่นนะครับจากชิป A4 นะครับมาจนถึงหน่วยอย่างตัวล่าสุดชิป A13 Bionic นะครับก็เป็นชิปที่ Apple พัฒนามาเป็น 10 ปีแล้วก็มีความชำนาญมากๆเลยนะครับเขาเลยบอกว่าเขามีความมั่นใจในตรงนี้เรื่องที่2นะครับผมที่ Apple ใช้ชิปตัวนี้นั่นก็คือตัวของ Intel นะครับผมอย่าลืมครับว่า Intel เนี่ยร่วมงานกันก็จริงนะครับแต่ว่าคนละบริษัทนะคนละบริษัทตรงนี้หมายความว่ายังไงคือ Apple อยากให้ทำอะไรนะครับบางอย่าง Intel ทำให้ได้บางอย่าง Intel ก็ทำให้ไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดคอขวดปัญหาที่แบบว่ามันจูนกันไม่ติดในบางเรื่องนะครับอย่างเช่น Face ID เนี่ยบางคนก็ถามว่า Mac เมื่อไหร่จะมี Face ID สักทีอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้เนี่ยคำถามอาจจะกลับมาที่เรื่องชิปด้วยนะครับการที่ Intel อาจจะไม่ได้ทำชิปมา support กลายเป็นว่า Apple ก็ทำให้ไม่สามารถใส่ฟีเจอร์เหล่านี้เข้ามาได้สักทีนะครับผมการที่ Apple ย้ายมาจาก Intel มาเป็นชิปที่ตัวเองสรรสร้างมาโดยด้วยตัวเองทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ Apple สามารถเอาฟีเจอร์ต่างๆมาใส่ใน Mac ได้นะครับผมหลายคนก็งงว่าเฮ้ยฟีเจอร์ใน iPhone ทำไมล้ำหน้ากว่า Mac ไปค่อนข้างเยอะ Mac แบบไม่เห็นมีฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นี้สักทีตรงนี้นะครับมันก็คือปัญหาในด้านของชิปด้วยนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจในรอบนี้ก็คือการที่ Apple ใช้ชิปเป็นของตัวเองหลังจากนี้นะครับจากการที่ iPhone นำไปข้างหน้า iPad นำไปข้างหน้านะครับเพราะว่าเขาใช้ชิปตระกูล A ทั้งหลายของ Apple นะครับรอบนี้นะครับ Mac เนี่ยก็จะตามทันมากขึ้นแล้วครับถ้า Apple เอาชิปตระกูล A มาใส่ในฝั่ง Mac นะครับผมฟีเจอร์ต่างๆอาจจะแบบว่ามาทันกันในปีเดียวกันอาจจะเปิดตัวพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับตรงนี้เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆว่า Mac ในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับและน่าสนใจขนาดไหนมีฟีเจอร์อะไรที่มันโอ้โหมันว้าวอะไรยังไงได้บ้างนะครับกลับมาในส่วนของเอ๊ะแบบนี้ถ้างั้นเราควรจะรอ Mac ในอนาคตดีกว่าถูกต้องไหมครับนะฮะตรงนี้นะครับตี๋โอก็อยากจะถามกลับมานะครับอยากให้มาคำนึงถึงเรื่องหนึ่งก่อนนะครับนั่นก็คือการทำงานของเรานะครับการที่เราซื้อ Mac มานั่นหมายความว่าเราเอามาใช้ทำงานถูกต้องไหมครับเมื่อเราซื้อ Mac มาใช้ทำงานนะครับผมเราก็จะต้องใช้แอปพลิเคชันต่างๆถูกต้องไหมฮะโอเคถ้าใช้แอปพลิเคชันในฝั่งของ Apple อย่างเดียวตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นแอปพลิเคชันอะไรอ่ะอย่าง Google Chrome แอปพลิเคชันตัดต่อแอปพลิเคชันอะไรอีกไอ
Premiere Pro.
Premiere Pro Photoshop บ้างละหลากหลายแอปเหล่านี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องเขียนโค้ดใหม่นะครับเพื่อให้ support กับชิปที่เป็นตระกูล A ด้วยนะครับเพื่อให้แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยจากที่เคย support ใน Mac ที่ใช้ชิป Intel ได้เนี่ยมา support Mac ที่ใช้ชิปตระกูล A ได้นะครับซึ่งบางอย่างนะครับหรือนักพัฒนาบางคนนะครับอาจจะปล่อยทิ้งร้างแอปเหล่านั้นไปแล้วบ้างก็มีนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้วแล้วเปลี่ยนผ่านไปยัง Mac ที่ใช้ชิป Apple Silicon เนี่ยการที่นักพัฒนาไม่ได้เขียนโค้ดมาให้เนี่ยทำให้เราไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันนั้นได้นะครับนักพัฒนาจะต้องเขียนโค้ดให้ support กับ Mac ที่ใช้ชิป Apple Silicon ด้วยนะครับไม่งั้นใช้งานไม่ได้นะซึ่งมันมีปัญหาหลายรอบแล้วนะครับในฝั่งของ ตี๋โอ เองก็เช่นกันนะครับการที่อัปเดตซอฟต์แวร์ในฝั่งของ Mac OS เนี่ยแต่ละครั้งนะครับผม ตี๋โอ จะไม่รีบอัปเดตเหมือนกันนะครับเพราะว่าการอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยถ้านักพัฒนานะครับยังไม่ได้เขียนโค้ดมาให้ support บางสิ่งบางอย่างใน Mac OS รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้แอปพลิเคชันนั้นไม่ได้ซึ่งการที่ใช้แอปพลิเคชันนั้นไม่ได้มันหมายความว่าการทำงานของเราเนี่ยติดขัดหรือสะดุดไปนะครับผมเคยใช้แอปพลิเค แอปพลิเคชันตัดต่อเนาะแล้วก็ตี๋โอมี plug-in ที่ซื้อมาเพิ่มนะครับทำให้ตัดต่อมีฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นี้เพิ่มเข้ามาเนี่ยพออัปเดต Mac OS กลายเป็นว่าขนาดเป็น Mac OS ที่ใช้ชิป Intel เหมือนกันยังเกิดปัญหาเลยนะครับการที่ข้ามไปอีกชิปหนึ่งอ่ะจากชิป Intel ไปชิปที่เป็นชิป Apple Silicon หรือชิปตระกูล A ของ Apple เนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับมันยิ่งอาจจะทำให้เราใช้แอปไม่ได้หรือว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยกว่าที่นักพัฒนาจะเขียนโค้ดมา support ตรงนั้นนะครับผมก็กลายเป็นว่านะครับกลายเป็นว่าเรื่องสำคัญที่จะต้องกลับมาถามตัวเองนะครับว่าเราจะรีบเอาไปใช้งานเลยหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ถ้าเราซื้อ Mac ที่จะรีบเอาไปใช้งานเลยรีบเอาไปหาเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการซื้อ Mac ช่วงนี้ยังไงก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมการซื้อ Mac ที่มีชิป Intel เนี่ยซื้อมาแน่นอนใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง แต่ว่าถ้าเรารอ Mac นะครับผมที่ใช้ชิป Apple Silicon เนี่ยเราซื้อมาตอนนั้นแล้วนะครับเรายังต้องมาลุ้นว่าแอปที่เราเคยใช้งานเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าโอเคมันอาจจะใช้งานได้แต่ว่า Plug-in มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าที่นักพัฒนาเนี่ยจะเขียนโค้ดมาให้ support หรือว่านักพัฒนาจะเททิ้งเลยแล้วก็ขาย plug-in ใหม่เพิ่มเข้ามาเราจะต้องจ่ายเงินซ้ำอีกรอบไปเลยหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ควรจะพิจารณานะครับผมใครอยากซื้ออนาคตเนี่ยตี๋โอ มองว่าการที่ซื้อ Mac ในฝั่งที่ใช้ชิป Apple Silicon เนี่ยโอเคมันน่าสนใจนะครับผมคิดว่ายังไงก็จะใช้ได้ยาวๆไปนะครับแต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วและอยากรีบใช้งานเลยนะครับอยากใช้งานกับแอปพลิเคชันในทุกๆแอปพลิเคชันได้อย่างราบรื่นแนะนำว่าก็ให้ซื้อ Mac ในฝั่งของ Intel ไปนะครับผมและอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่อยากจะบอกให้ฟังนะครับนั่นก็คือ Apple นะครับยังไงก็จะ support ชิปในฝั่งของ Intel นะครับ Apple พูดในงานด้วยซ้ำนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมี Mac ที่ใช้ชิป Intel ออกมาอยู่นะครับผมกระบวนการเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2 ปีนะครับผมในระหว่างนี้ก็จะยังมี Mac ที่มีชิป Intel ออกมาอยู่นะครับผสมผสานกับการที่ออก Mac ที่ใช้ Apple Silicon แต่ว่าชิป Intel ยังไงก็จะได้รับการ support อยู่ซึ่งตี๋โอคิดว่าได้รับการ support ไม่น่าจะต่ำกว่า 5-7 ปีนะครับตรงนี้เนี่ยใช้กันได้ยาวๆแน่นอนตรงนั้นน่ะคนที่ซื้อ Mac ที่ใช้ชิป Intel อ่ะ 5-7 ปีเราอาจจะไปใช้เอามาทำงานหาเงินแล้วซื้อ Mac อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็อยากจะแชร์ให้ฟังนะครับว่าเฮ้ย Mac กำลังจะออกใหม่เนี่ยเราควรซื้อเลยหรือไม่ควรซื้อเลยนะครับผมอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากเอามารีบใช้งานหรือเปล่าหรือว่าอยากซื้อเผื่ออนาคตนะครับผมหวังว่าวันนี้น่าจะได้ไอเดียนะครับว่าเราควรจะซื้อ Mac เลยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องรอยังไงบ้างนะครับน่าจะได้คำตอบกันหลายๆคนอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับมีทั้งพงศาวดารด้วยนะครับแล้วก็เป็นไอเดียในการซื้อ Mac ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปด้วยนะครับผมแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วย เพราะว่าหลายคนก็อยากได้ AirPods ฟรีด้วยนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังประมาณนี้สรุปให้ฟังประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงเวลานี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในครั้งหน้า ขอบคุณมากครับ